แอฟ ทักษอรแจงข่าวลือซุ่มคุยเด็กพร้อมตอบทุกประเด็น นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่กำลังถูกจับตาอยู่ในตอนนี้สำหรับสาวแอฟ ทักษอรที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งจะเป็นข่าวกันอยู่สดๆร้อนๆกับประเด็นฮอตสุดโด่งดังในหลายวัน กับข่าวลือที่ว่าแม่แอฟ ทักษอรนั้นกำลังซุ่มคุยกับเด็กรุ่นน้องท่านหนึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตพากันแห่ทายชื่อกันให้ว่อนเลยล่ะค่ะ หลังจากอักษรย่อโผล่ออกมากันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นักแสดงฝ่ายชายที่ตกเป็นข่าวต่างก็ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสาวแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว ผ่านทางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองกับเหตุการณ์บทสัมภาษณ์หนึ่งที่เคยโพสต์ไว้ใน ไอ จี Story ว่า แอฟ ทักษอรตอบแล้วหลังถูกแซวคุยเด็กสถานะทิมต่อและตี ถึงแม้ว่าตอนนี้จะถ่ายหนังอย่างหนักทุกวันก็ติดตามข่าวอยู่ และที่แอฟเขียนใน ไอ จี Story นั้น แค่อยากจะบอกอันนั้นไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟ แค่รู้สึกว่าเกรงใจ เพราะทุกท่านให้สัมภาษณ์ถึงแอฟดี เพราะฉะนั้นถ้าแอฟจะให้สัมภาษณ์ควรจะให้เกียรติทุกท่านเหมือนกัน และตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนเลย แค่อยากจะชี้แจงว่าไม่ใช่คำพูดของแอฟ และสาวแอฟก็ยังได้ออกมาเคลียร์ข่าวลือซุ่มคุยกับเด็กรุ่นน้องว่าไม่มีค่ะ หมายถึงทุกคนที่เห็นในข่าวก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันหมดเลย และดีมากด้วย ทุกคนก็น่ารัก ก็มีการคุยกันขอโทษกันไปมา เพราะเกรงใจไม่ใช่อะไรค่ะ ตอนนี้แม่แอฟก็โฟกัสอยู่ที่การถ่ายหนังนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่แอฟด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ